แต่ว่าจะไปเจอสี่สองเส้นคู่ปิงกับวังแล้วยมกับน่านไปเจอกันที่ปากน้ำโพนะคะ ปากน้ำโพนครสวรรค์นะคะ สมัยก่อนนี้จะมีเรือเอี้ยมจุนเรือขนข้าวทางน้ำนะ ที่ไม่มีรถยนต์ไม่มีมีแต่ทางรถไฟกับมีทางเรือเนาะ เขาก็จะขนข้าวจากโรงสีแถวชุมแสงบางบุญนาคนะคะ ไปเก็บไว้ไปลงล่องเจ้าพระยาแล้วออกทางปากน้ำ ส่งข้าวออกนะคะ แล้วก็บางทีก็แปรรูปจากโรงสีแถวบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่มีอาชีพทำนานะคะ บ้านเรามีอาชีพทำนาที่เป็นส่วนใหญ่ ที่อำเภอชุมแสงนครสวรรค์ก็จะทำนาปังนะคะ ทำนาสองครั้งสามครั้งมีนา ร้อยกว่าไร่นี่ก็จะทำนาเท่ากับว่าถ้าทำสองครั้งก็เจอสองร้อยกว่าไร่นะ ช่วงนี้น้ำเหนือมาภาคกลางครับป้าสัญญาใช่แล้วค่ะ น้ำเหนือลงมาตามเส้นทางคนไหนอีกสี่ห้าวันน้ำถึงจะถึง แถวภาคกลางนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูเริ่มทำนาแล้วเนาะมันเป็นฤดูที่จะต้อง ลงข้าวลงก้านะมันก็ต้องต้องมีเนี่ยนี่คือฤดูฝนนะคะ เป็นวันพระวิสาขะเอ้ยไม่ใช่สิเป็นอะไรนะ วันพระจากวิสาขบูชาคืออะไรนะ มาฆบูชาวิสาขบูชาหรืออะไรนะคะ ช่วงนี้เนาะใกล้เข้าพรรษาแล้วนะ มันก็จะเป็นตามฤดูฝนของเขานะคะมรสุมก็จะเข้ามาแต่ปีนี้น่าจะเจอหลายลูกหน่อยเนาะเพราะบ้านเราจะได้น้ำ เยอะหน่อยปีนี้ ก็คือพวกเราได้ผ้าที่สั้นนะคะ ต้องเอาผ้าขึ้นสูง คือผ้าที่สั้นลงนะคะ เอาผ้ายาวก็จะเป็นปีที่แล้งมากใช่ไหม เราก็ดูตามหลักโหราศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่เขาเล่าสู่เราฟังนะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ประมาณแบบนี้ เล่าให้ทุกคนฟัง ในหนึ่งเช้านะคะ ในช่วงที่เราช่องของเราผ่านไปแล้ว เราจะเริ่มไลฟ์สดแล้วนะคะ การไลฟ์สดมันทำให้เราได้รายได้อย่างก้าวกระโดด ไม่รู้ตัวเลยค่ะ เพราะว่าคลิปเราไม่ปัง เขาคิดให้เรา เพียงตั้งแต่เริ่มมาเอ่อพฤษภาวันที่หนึ่งเราเริ่มต้นไลฟ์สดมาสี่ห้าครั้ง หรือประมาณหกครั้งเนี่ย จากที่เรามีอยู่หกสิบเหรียญมันขึ้นมาเกือบสองร้อยเหรียญเลยนะคะร้อยเก้าสิบเหรียญแล้วเขาก็โอนเข้าบัญชีให้เราด้วยเนาะ อันนี้เราก็โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วทำไมนะเราไปเชื่อใครที่บอกว่าพอเราผ่านไปแล้วทำไมเราถึงมานั่งไลฟ์สด เพื่อเอาเอ่อเพื่อเอ่อมาทำแต่คลิปอย่างเดียวไม่ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าการที่ไลฟ์สดมันจะไม่มีคนดูย้อนหลัง ถ้าเราไม่พูดคุยไม่เอาสาระมาคุย คนจะไม่ฟังย้อนหลังมันไม่น่าติดตามนะคะ การไลฟ์สดโดยการเปิดเพลง การที่อ่านชื่อเพื่อนไปเรื่อยๆ มันทำให้เราไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นการไลฟ์สดถ้าเราคุยไปด้วยเรื่องการทำช่อง เรื่องเอ่อ ภูมิประเทศ รอบๆตัวของเรานะ ถ้าเราพูดเรื่องมีสาระคนจะกลับมาคอมเมนต์เราหรือว่ามาดูไลฟ์สดของเรา แล้วเราก็เอาเรื่องรอบตัวของเรานะคะ ความรู้ที่เรามีนะคะ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังได้นะคะ เนี่ย ห้องอย่างเงี้ยมันมีช่วงหน้า high season นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เติ้ลนาบอน ขอบคุณสล่านะคะ มาเจอกันทุกวันเลยนะคะ พี่จะขึ้นเช้ามั่งสายบ้างนะคะ ช่วงนี้จะทดสอบว่าเดือนหนึ่ง เอ่อมันจะหมดเดือนพฤษภาเนี่ย ถ้าเราไลฟ์สดเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาอีกกี่ชั่วโมงนะคะ ว่ารายได้มันในช่วงที่เรา เอ่อผ่านไปตั้งหลายปีแล้วเนี่ย มันจะมี การให้ เหรียญมาอีกเท่าไหร่นะคะ จะทดสอบแล้วจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ เรามีรายได้หลักคือเรามีบ้านทำบ้านให้ฝรั่งเช่าเป็นสะพายเป้เที่ยวแบบไม่หรูหรานะคะ แต่ว่าห้องแต่ละห้องถ้าเราทำโปรโมชั่นสำหรับพักคนเดียวราคาจะถูกลงนะคะ แต่ว่านอนที่นอนก็คือหกฟุต king size นะคะ ที่นอนก็เป็นเรื่องที่นอนของ อซักผ้าทุกสองวันนะคะ หรือว่าถ้าจองสี่วันก็คือครั้งนั้นแหละไม่ได้